สวัสดีครับ ค่าน้ำเนี่ยแหละตัวปัญหา นะครับ ตัวปัญหา แต่มันจำเป็นต้องมี แต่ มันเป็นตัวปัญหาเดี๋ยวจะมาคุยกันว่าทำไมมันถึงเป็นปัญหานะครับ กองเชียร์รถถังดีใจได้อยู่ประมาณ3ชั่วโมงรถถังมาชั่งน้ำหนักครั้งเดียวนะครับ5นาทีสุดท้ายลุยครั้งเดียวเลยเสี่ยง5นาทีสุดท้ายนะครับค่าน้ำผ่าน น้ำหนักผ่าน มันคือผ่าน นะครับผม น้องโอชั่งไป2ครั้งน้ำไม่ผ่านทั้งคู่แต่น้ำหนักผ่าน นะครับ คือกองเชียร์รถถังเนี่ย ดีใจได้อยู่ประมาณ3ชั่วโมงนะครับถ้ามันจบที่ตรงนั้นที่รถถังไม่ป่วยนะ มันก็ต้องออกมาเป็นที่ว่าเป็นชิงแชมป์5ยกนะครับรถถังชนะ เป็นแชมป์น้องโอชนะแชมป์ว่างแบบคล้ายๆมวยสากลอันนี้มันเป็นสากลอยู่แล้วมันน่าต้องออกลูกนี้อยู่แล้วออกหน้านี้อยู่แล้วนะครับ กองเชียร์รถถังดีใจได้อยู่3ชั่วโมงนะครับกองแช่งก็พังงาด พอข่าวว่าไฟยกเลิกเท่านั้นแหละโอ้โหกองแช่งพังงาดฟ้า กองแช่งรถถัง เยอะจริง เยอะจริงๆไม่รู้ทำไมนะครับเขาไปทำเหยียบย่ำน้ำใจอะไรพวกคุณผมไม่เข้าใจนะครับ <laughs> รอยย่ำเยอะจริงๆนะครับภาพรวมผมดีใจนะ ที่มันถูกยกเลิกอะนะครับเพราะว่าคู่นี้ต้องดูที่เมืองไทย คู่นี้ต้องดูที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับคู่นี้เป็นคู่เอกที่ลุมพินี ตั๋วก็หมดผมเชื่อหมด นะฮะไปถึง Impact ต้องอาจจะมีคู่ตะวันฉายมีอะไรประกบหน่อย Impact ก็มีโอกาสที่จะหมด คู่นี้ต้องต่อยที่ไทยครับภาพรวมวัน173ก็ยังน่าดูอยู่ดียิ่งเฉพาะคนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องเลยยังน่าดูอยู่ดี ไม่มีคู่ที่คนญี่ปุ่นถอนไปเลยมาริคินลุงลุงไม่มีเชื้อสายญี่ปุ่น รถถังน้องโอไม่มีเชื้อสายญี่ปุ่นแฮกเกอร์ตี้นาบิลไม่มีเชื้อสายญี่ปุ่นนะครับผมว่าที่ญี่ปุ่นกระแสก็ยังแรงอยู่ดีนะครับแต่ตอนนี้กระแสในบ้านเราเนี่ยมีแต่ภาพรถถังนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยแล้วนะครับไม่มีภาพ face off Official Face Off เลยนะครับมีแต่รถถัง เข้าโรงพยาบาลทั้งนั้นเลยนะครับปีเตอร์มิลเลอร์นักโภชนาการของรถถังบอกว่าเขาผิดหวังนะครับที่มันออกมาเป็นแบบนี้แต่ก็รู้สูงสุดเลยคือนักกีฬาที่เขาดูแลปลอดภัยคือจุดสูงสุดนะครับแต่เขาบอกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วนะครับดีที่สุดสิ น้ำก็ผ่านน้ำหนักก็ผ่านถูกไหมแสดงว่างานเขา สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้องโอเนี่ยยังต้องพอหมด3ชั่วโมงนะเขาชั่งน้ำหนักกัน3ชั่วโมง น้องโอเนี่ยเขาก็ ทีมงานก็มีเวลาให้เขาทำน้ำหนักต่ออีก3ชั่วโมงถึงบ่าย3 3-4 ชั่วโมงนะครับน้องโอทำน้ำหนักต่อนะ ให้ค่าน้ำมันผ่านนะครับกำลังจะลงไปชั่งครั้งที่3นะครับบอกว่าทีมงานบอกว่าไม่ต้องชั่งแล้วรถถังไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วไฟนี้ถูกยกเลิกนะครับผมเป็นอย่างนั้นปีเตอร์มิลเลอร์นักโภชนาการคนนี้นะครับดูแลนักกีฬาต่างชาติเยอะแยะมากมาย มีสูตรแน่นอน ถึงตอนนี้นะ ผมมั่นใจ มีสูตรรู้วิธีว่าทำยังไง ให้น้ำมันผ่าน ตัวอย่างคลาสสิกนิโคคาริโลตอนเจอกับนาบิลมาแห้ง นะครับแห้ง น้ำผ่าน น้ำหนักผ่าน แต่ขึ้นไปวันนั้นเนี่ยกับนาบิลเนี่ยคือ ไม่ฟื้นนะครับศัพท์ไทยคือไม่ฟื้นนะครับ ค่าน้ำเป็นยังไง ค่าน้ำนะ เขาจะเอาเครื่องมาจิ้มจากตัวอย่างปัสสาวะของนักกีฬานะครับไม่รู้ชื่อเครื่องอะไรจิ้มลงไปปุ๊บ ต้องอ่านออกมาคือ อ่านได้ค่าได้น้อยกว่า 1.025 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.025 คือค่าที่เขายอมรับว่าคุณมีน้ำในร่างกายพอ เราให้คุณขึ้นไปชกได้นะครับใครที่มีค่าเกินกว่า 1.025 เขาจะไม่ยอมให้ขึ้นเขาจะตี เส้นแบ่งคือว่าถ้ามากกว่า 1.025 น้ำในร่างกายคุณไม่พอเอามาดูนะ น้องโอเนี่ยทั้งสองครั้งเนี่ย วัดค่าน้ำได้ 1.0263 เกินมา 0.0013 ตามเกณฑ์ของเขา น้องโอมีค่าน้ำ ไม่พอ เขาถือว่ามีน้ำไม่พอไม่ปลอดภัย ในการขึ้นแข่งรายการของ ONE Championship มาดูรถถังมั่งรถถัง มาชั่งทีเดียว5นาทีสุดท้าย ค่าน้ำวัดออกมา 1.0078 นะครับน้อยกว่า 1.025 มันแปลว่ารถถังมีน้ำในร่างกายมากกว่าน้องโอ แต่ รถถังเป็นตะคริว ไปโรงพยาบาล น้องโอไม่ได้ไปโรงพยาบาล ค่าน้ำเนี่ยแหละครับ ตัวปัญหา และปีเตอร์มิลเลอร์เนี่ยแหละครับรู้สูตรว่าต้องทำยังไง ถึงจะมีน้ำไปผ่าน เวลาที่เขาจิ้มเครื่องอ่ะ ผมเชื่ออย่างนั้น แน่นอนฮะ รู้สูตรรู้วิธีแน่นอน นึกออกไหม1น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.025 นะครับน้องโอ ยังไหวอยู่ถึงแม้จะดูเพลียถึงแม้จะดูอะไร นะแต่ปัสสาวะออกมาบอกว่าเอ้ยน้องโอ คุณน้ำในร่างกายน้อยเกินไป แต่น้องโอยังมีชีวิตอยู่ได้ยังทำน้ำหนักต่อจนถึงบ่ายสามนะฮะ แต่พอเป็นปัสสาวะของรถถังอ้าวรถถัง คุณมีน้ำในร่างกายพอ คุณขึ้นชกได้ อีก3ชั่วโมงออกมารถถังเป็นตะคริวไปโรงพยาบาล และสัญญาณของตะคริวคืออะไร สัญญาณของการเป็นตะคริวคือคุณมีน้ำในร่างกายไม่พอ แต่ปัสสาวะออกมาจิ้มเครื่องลงไป บอกว่าน้ำในร่างกายผ่านเกณฑ์ของเขา แล้วค่าน้ำจะไม่เป็นปัญหาได้ยังไง ถูกไหม นะ แต่ยืนยันเหมือนเดิมค่าน้ำต้องมี ค่าน้ำต้องมีแต่ปีเตอร์มิลเลอร์ ผมว่ารู้สูตรวิธีว่าทำยังไงให้น้ำมันผ่าน น้ำผ่านน้ำหนักผ่านแต่จบท้ายที่โรงพยาบาล ถูกป่ะ ถ้านับกันแค่ ปัจจัยนี้นะมันยังมีปัจจัยอื่นร่างกายแบบนอนน้อยทานอาหารทุกอย่างมีหมด แต่ คุยกันแค่นี้ ใช่ไหม น้องโอน้ำไม่พอไม่ได้ไปโรงพยาบาลทำน้ำหนักต่อวิ่งต่ออะไรต่อทำน้ำหนักต่อ น้อง รถถังน้ำผ่าน แต่ไม่ฟื้นไปโรงพยาบาลแล้ว อะไรอ่ะมันเป็นแล้วมันคืออะไรกันแน่เนี่ย มันคืออะไรถูกวะ ใช่ไหมฮะชวนคุยแค่นี้แหละนะครับค่าน้ำเนี่ยแหละ ปัญหานะครับแต่ จำเป็นต้องมีไม่งั้นมันจะไม่มีเกณฑ์อะไรเลย นะครับแต่ทุกคนต้องรู้สูตรมันต้องรู้วิธีทำนะครับต้องจ้างเขามา <laughs> ต้องจ้างเขามาลองถึงจะรู้เขาทำยังไงนะครับผม สวัสดีครับ